สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันที่ 10 เอาคลิปนี้เผลอบ่ได้เด้อครับผม ครับ เพราะว่าจะมาสรุปตัวเลขให้กับพี่น้อง FC ครับผม รวมเซียนเลยครับพี่น้องเนาะ ครับ บ่ว่าจะเป็นอาจารย์เอครับ หรือว่าพ่อเสริฐครับผม หรือว่าพี่ประกายคนภูเขาครับผม อาจารย์คนภูเขาเพิ่นก็ฝากขอบพระคุณพี่น้อง FC มาเด้อครับผม ที่ซอยงานเพิ่นครับพี่น้องเนาะ ครับ แม่เพิ่นเสีย แล้วก็มื้อนี้น่าจะไปส่งสการนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ครับพี่น้องอย่าเผลอนะครับผม ก็มาเชียร์ นำเชียร์ก็เอาเลขวินครับพี่น้องเนาะ มาสรุปพร้อม บ่ว่าจะเป็นแม่แสงจันทร์กับป้าดา พ่อไพบูลย์ครับผม หรือว่าสูตรชุดสามสำนักครับผม วินกัน เอามาเทียบให้พี่น้อง FC เบิ่ง จังใดก็เป็นข้อมูลเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้อง ครับ นำเสนอเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ครับผม ตามกันต่อ 10 กุมภาพันธ์ 68 ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ครับผม ครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ครับ งวดนี้ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับ ขออย่าเบิ้ลเด้อครับพี่น้อง ขอให้ได้แบบเป็นเลขปกติตรงๆครับพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม มาที่สำนักแรก อาจารย์คนภูเขาครับผม ครับ นี่ก็เด่น 0 เนาะ เลขติดบนล่างกับเข้า 5 แล้วก็ 10 หน่วยเข้า 0 ครับ
มันออกเบิ้ลเนาะ ประกบ
ออกเบิ้ลครับผม ทำใจนิดนึง เบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเลย
เอาค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณ FC เนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็นำเชียร์เก้ามาเชียร์เนาะค่ะ
ครับ
อาจารย์เพิ่นขอบคุณมากค่ะท่านผู้ชม
นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่นบ่ได้เอาไปซื้อพวงหรีดติเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เป็น
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ค่าน้ำค่าอาหารครับผม เลี้ยงแขกนำ
เพิ่นว่าเอาไปซื้อน้ำค่ะ
ครับผม นี่ก็มาเชียร์นำเชียร์และ FC นะครับผม
และ FC ค่ะ เพิ่นก็ซื้อนี่เนาะค่ะท่านผู้ชม โอ้ย
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ยังส่งเลขมาให้
แม่น
ค่ะ
เอา ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ครับผมที่
ค่ะ
มีน้ำจิตน้ำใจให้อาจารย์ได้ครับผม
ค่ะ บ่แม่นว่าบ่ได้เขียนชื่อที่ว่าอันติดอยู่นั่น อันอีกส่วนหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปซื้อน้ำเด้อค่ะ
ครับ
ถวายปู่เนาะถวายพระค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ
นี่คือชุดแรกครับผมที่
ค่ะ
ตอนแรกครับผม
นี่ค่ะ คือตอนแรกที่ FC เพิ่นร่วมทำบุญเนาะ ค่ะ ขอบคุณ FC เด้อค่ะ ที่เพิ่น เมตตาเนาะ
ครับ
ค่ะ อาจารย์เพิ่นก็เป็นเซียนอยู่ในช่องนำเชียร์ค่ะ เอฟซีเพิ่นก็ซอยมาเรื่อยๆ เด้
ครับผม
ค่ะ มื้อนี้ที่เพิ่นสิไป
แม่น มื้อนี้นะครับผม เผามื้อนี้
บ่แม่น วันจันทร์
มื้อนี้วันหยัง วันจันทร์พอดีตัว มื้อนี้ละ
โอ้ เออ เออ ลืม
นำเชียร์ลืม
ลืมค่ะ เพิ่นบอกอยู่ว่าสิไปวันจันทร์เนาะ
ครับ
ค่ะ ส่งสการเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่ะ
เอามาเบิ่งเลขเพิ่นครับผม
ค่ะ
เพิ่นก็มีเวลาคำนวณให้อยู่ครับผม เพื่อเอฟซีครับ เด่นบนล่าง 7 กับ 8 เน้น 8 เด้อครับผม อาจารย์คนภูเขา สองตัวบนล่าง 80 82 70 79 กัน 89 ครับ เลขติดบนล่าง 012 ครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ 110 หน่วย 2038 ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เน้น 8
นี่ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เพิ่นนอนเฝ้าอยู่นี่เฒ่า
โอ้ เนาะ
บัดนี้พอเฮาไปร่วมทำบุญซอย แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยไปซื้ออัน
ครับ ชุดแรกที่เพิ่นไปซื้อ
ชุดแรก
ครับ เป็นพวงหรีด
ค่ะ
กับพัดลม
แม่นค่ะ เสียใจนำเด้อค่ะอาจารย์ แนวหมู่นี้ก็บ่อยากมีผู้ใดอยากได้เนาะ
ครับ
ค่ะ
บ่อยากเจอ
บ่อยากเจอค่ะ แต่ก็ต้องเจอเนาะ
ครับ
ฮัลโหลค่ะ
จ้าลูก
ค่ะ
น้ำเชียร์แม่โอนไปแล้วนะลูก 200 ช่วยงานไอ้
อ๋อ เมื่อกี้
แม่คนภูเขาเหรอลูก
โอ้ หนู
สักขึ้นแล้ว
แม่ หนูกำลังอ่านคนทำบุญอยู่พอดีเลยแม่ กำลังลงคลิป
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ แม่ส่งไปแล้วนะลูก
จ้า
แม่ขอกับเก้ามาเชียร์ แม่ส่งไปตะกี้นะลูกนะ
ครับแม่
จ้า จ้า เอาแม่สาธุค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะ จ้า ค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
ลูกนะ
จ้า
ครับแม่
เออ
เอาครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ แม่เพิ่นมาทำบุญนำอาจารย์ครับผม
ค่ะ
เอามาที่ตำลาวเซียนกระทุ่มแบนขึ้นนำเชียร์ว่าเนาะ เลขเพิ่น
ค่ะ
วิ่งบ่หลุดเด้นั่น
5 5 กับ 40 เนาะ
ครับ งวดนี้ได้ 540
ค่ะ
เบิ้ลเข้า 00 ครับผม อาจารย์ สามตัวบน 504 505 609 และ 558 สองตัวครับพี่น้อง 50 46 40 51 47 09 เบิ้ล 55 ครับผม เอา ครับ
อาจารย์คือบ่มาแต่พี โอ้ เพิ่นมี 00 อยู่ดอกเนาะ
อาจารย์เอก็55ครับผมว่าหัน ครับแต่ว่าเพิ่นมีเด่นศูนย์นี่น้ำเชื่อแต่ว่าเพิ่นประกบ55เพิ่นก็สุดยอดด้วยกัน ครับ เอาเด่นบนล่าง6กับ8ครับพี่น้องเนาะ6กับ8ครับผม2ตัวบนล่าง6 7 6 9 8 7 8 9นี่คือตัวเน้นครับผม ตัวเบิ้ลก็จะเป็น6 6 7 7 9 9มีกันน้ำได้ครับผม4 6 4 7 8 1 8 2อะไรก็1 2ครับผม
แปดดังเด้เถอะ
ตอนนี้8มาบ่มาแห้งอยู่
แปดมาเรียงค่ะ
8กับ6เอาสิแข่งกัน
แต่ว่า ขอแทรกจักหน่อยได้เด้อค่ะท่านผู้ชม ฝัน เมื่อคืนน้ำเชี่ยฝันเห็น ล้อเก่า
ครับ
เป็นรูป
น้ำเชี่ยเห็นเป็นรูปแล้วครับผม
เป็นรูปภาพใหญ่ ใหญ่
ครับ
นั่งบนรถน้ำเชี่ยค่ะ รถกระบะนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม อายุบ่เท่า
แม่น
นั่น
8998แล้ว
ก็ยังว่าแปด เที่ยมันไปออกเล่าเห็นไหมเฒ่าข่อยคือมักฝันแบบนี้มันไปออกเล่าเนี่ย
ฝันขึ้นก่อนจะออกเล่าเนาะ
เออ จังซี่ล่ะค่ะ ฝันเห็นเพิ่น งามงามรูปใหญ่คักค่ะท่านผู้ชม เป็นรูปภาพ
ครับ ป้าดาครับพี่น้องเนาะเลขวิน
ค่ะ
ป้าดานี่ครับผมเอาไปเทียบกับแม่แสงจันทร์หรือว่าสามสำนักเด้อครับผมนี่
ค่ะ
เด่นบนล่างป้าดาเน้นไปที่2ครับผมมี2กับ4เลขวิน240 569เน้น2เนี่ยครับผม240 569เดี๋ยวจะพาไปเทียบของ แม่แสงจันทร์นำ
แม่แสงจันทร์เนาะ
น้ำเชียว่างไว้ มอง ที่ว่าพ่อจะจำได้เอาแม่ วันนี้
แม่ประกาย
พี่ประกายได้ครับผมวันนี้ พี่ประกาย
ค่ะ
วิ่งบน9กับ0ครับผมเลขไทยบนลงไปแล้วเด้อครับผมเลขล่าง
ค่ะ
หน่วย5กับ6ครับเน้น6 2ตัวบน95 96 05 06ครับผม ครับ เน้น96และ06หลักร้อย2กับ3 3ตัวบน396เน้นครับพี่น้องเนาะ306 2ตัวล่าง แขน52 53เน้น53ครับผม พ่อกระนวลโอ้หาเริ่มมามีบทบาทแล้ว
หาหลายอีหลี
เด่น5กับ6ทั้ง2สูตรครับผม2ตัวเพิ่นมัก61 62มักคักๆคือ62เลยครับผมแล้วก็51และ52พ่อกระนวล เด่นเดินดีคือกัน อาจารย์เอกครับผม 1 กับ 2 แล้วก็ชุดประกบ
5 อีกแล้วเฒ่า
6 กับ 7 แต่ว่าชุด 2 ตัวมันมีหานำนะครับผม 51 52 41 42 01 02 91 92 ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ พ่อเสริฐครับพี่น้องเนาะครับว่าหันเพิ่นเขาเลขเบิ้ลเด้อครับผมเพิ่นว่าหลุดเบิ้ล เพิ่นตั้งแต่เวลาบ่ตรงกันครับพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์ครับผมพี่น้องที่หลายท่านก็อยากได้ยินเสียงเพิ่นอยู่ครับ งวดนี้พ่อเสริฐวิ่งเด่น 5 รอง 2 กัน 0 รูด 0บ่แน่เด้อครับพี่น้องอาจจะออกมา 0 ก็ได้ รูด 0 2 ตัวบน 33 50 90 64 ครับผมแล้วก็ 25 61 74 64 และ 44 ตัวเน้นเพิ่นคือ 50 90 64 25 แล้วก็ 44 ครับผม เลขล่างครับพี่น้องเนาะ 77 78 10 45 43 20 88 92 และ 22 ตัวเน้นมี 10 45 20 92 แล้วก็ 22 3 ตัวครับพี่น้อง 250 964 045 590 เม็ดเดียวเน้นๆ 510 เอาขอให้ติดศูนย์ครับผม
คือสิมาดูแท้ ศูนย์
นี่ครับพี่น้องเนาะ
นี่
อาจารย์สุเมธ
9 กับ 5
มี9 กับ 5เด้อครับผม 9 กับ 5 น้ำเชี่ยงบอกว่า98อยู่หั่น 9 กับ 5ครับผม มี91เอาตัวที่ของ94 54 95 56 96 51ครับผม อาจารย์สุเมธเพิ่นมัก56กับ96
เข้าไปทะเบียนรถเฮาเลยที่เฒ่า
นี่
9เอียงก่อน
4259
4259เอานี่เด้อมื้อแลง
95นี่
เพิ่นขนาดแตะลูกเพิ่นยังมานั่งเทิงรถเนาะ
นี่แหละครับ นี่ก็อาจารย์สุเมธนี่สิเอาไปเทียบกับสายวินอยู่ อันนี้เอามาทบทวนนะครับผมเพราะว่าให้เบิ่งที่เลขมาครบบนพ่อไพบูลย์ครับผม 6 7 8 1 4 5พอว่าให้รูด6ไปเลยมืออื่น6บน ให้ติด6เล่นให้ติด6ครับผมเพิ่นบอก
นี่อ่านไปแล้วดิเนาะ
อ่านไปแล้วครับผม นี่ก็อ่านไปแล้วคือมาทบทวนเอาเสียวเลขวินมาให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ น้ำเชี่ยเอาเลขวินมาให้เบิ่งก่อน
เอาเลขวินเนาะ
ครับ อันนี้อ่านไปหมดแล้วครับผม นี่ก็เลขบินว่างหันงวดว่างหันนี่งวดใหม่ดินี่
งวดใหม่
ว่างหันมันออกเบิ้ลเนาะ เลขบินแม่แสงจันทร์นี่งวดเก่านี่งวดใหม่แล้วก็เอาประดามานำเนี่ย
ประดา
พ่อบ่น้องพ่อไพบูลย์อีกแต่ว่าเอาสามสำนักนี้ก่อนก็ได้ สามสำนักนี้ครับผม เอาเบิ่งด้วยน้ำเชี่ยบัดนี้ ถ้ามาร่วมสามสำนักนี่ส้นตัวใดบัดนี้เขียนใส่ประดาก็ได้
ห้าเอ้ยเอาเออเพิ่นบ่มีศูนย์
อันดับแรกคือเอาหาก่อนก็ได้เนาะหามาแล้วสามสำนัก
ห้า
หกมีบ่หกมี
หกเก้าได้เท่า
เก้า
เอาพูดเอาตีส้นกันก่อนเนาะ
ครับ
สามก็บ่ได้สามมีสองสี่ก็บ่ได้สี่มีสองได้แค่นี้เท่าป้ายทะเบียนรถเฮา
59
59
59 69แล้วก็56
เอาชุดที่มาล่องก็คือสี่กับสามนี่เด้
แม่นที่ส้นเนาะส้นสอง
สี่
สี่กับสาม
แม่นบ่เฒ่า
แม่นประมาณนี้ครับผม
ติดป้ายทะเบียนรถคือเก่าเฒ่า59 54 49นี่เด้เห็นบ่
ครับ
98อายุรอเก่าบ่
รอเก่า
98หรือ89เมื่อเฒ่า
น่าจะ89นะ
คอมเมนต์บอกแหน่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเลขเหลือเท่านี้เอาพอไปบุญมาเบิ่งก็ได้
แม่นซอยอีก
พอไปบุญเนาะ
พอไปบุญมีหกเนาะ
มีหก
มีห้า
มีสี่
สี่
มีห้าเนี่ยก็เข้า564อีกคือเก่าเฒ่า
ครับห้าตัวนี่วิ่นรถพี่น้อง
56 564ค่ะท่านผู้ชม
เจ้าพอสุเมธเพิ่นต้องติดตัวหนึ่งมา
เดี๋ยวพอสุเมธ นี่ บ่เก้ากับห้านี่ เห็นบ่
บ่เก้ากับห้าสิมา
นี่
แม่น
เอา นี่ หาตัวประกบเลย
ก็เอา 634 เนี่ย เอาวินรถเนาะ
ก็คือเก่าเท่านี่เด้ 94 นี่เด้
แม่น
95 อีก เพิ่นประกบกัน
96 อีก พ่อสุเมธนี่นะ เอาตัวแปร
ค่ะ
เอาลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ มาสรุปให้พี่น้องเบิ่งครับ ของอาจารย์เอมีติดบ่น้ำเชียร์
อาจารย์เอบ่
แม่น
อาจารย์เอก็คักคือกันดิ
แม่น อยู่แรกๆ ข้างใต้
อาจารย์เอ แป๊บหนึ่ง นี่
มี 69
มี 69
อาจารย์เอ 69
69
69 ตัว
กับตัวนี้ที่เฒ่าข่อยมักนี่เด้ ที่เฮานั่น
89 ติ เอาเป็นข้อมูลให้พี่น้องเอฟซีครับผม
69 46 เอา
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ก็มาสรุปให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งแล้ว จังใดก็ขอให้โชคดีเด้อครับพี่น้องครับ 10 กุมภาพันธ์ 68 ตำลาวครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ